และเมนูแปลกของพ่อบีมคือ
จะแปลกไหมอะกินบ๊วยเค็มกับน้ำเนี่ยแหละครับคือปกติบ๊วยเค็มมันจะเค็มใช่ไหมว่าเรากินกับน้ำเนี่ยมันเหมือนน้ำมันจะแบบดึงความหวานของบ๊วยออกมาคือตอนเด็กๆอะคือชอบมากแล้วก็เลยเอาเอาบ๊วยมาแช่ในน้ำแล้วก็กินน้ำ
จริงปะเนี่ย
เออมันก็จะออกหวานๆนะ
รสชาติจะเป็นยังไง หนูขอไปชิมนะคะ
ใช่ได้เลย
ไปค่ะ
ได้มาแล้วบ๊วยเค็มกับน้ำเปล่าอ่ะลองแหละชิม ขั้นตอนแรกก็คือกินอันนี้แล้วก็ตามน้ำตาม อืมรสชาติบ๊วยมันก็จะเค็มๆหวานๆตามสไตล์มันอยู่แล้วใช่ปะแต่ทุกคนเพิ่งค้นพบเหมือนกันว่าถ้าเรากินน้ำเปล่าตามเข้าไปอ่ะมันจะทำให้รสชาติความหวานมันแบบเคลือบอยู่บนลิ้นแต่วิธีพี่บีมยังไม่หมดถูกปะเขาจะต้องเอาบ๊วยใส่ลงไปจ้ะ ชิม เฮ้ยมันไม่ใช่น้ำบ๊วยบ๊วยที่ทุกคนกินมันไม่เหมือนกันเวลาเรากินบ๊วยเค็มเฉยๆอ่ะมันจะมีแบบรสหวานแล้วก็เค็มเลยใช่ปะแต่อันเนี้ยพอเราเอามาแช่น้ำอ่ะน้ำมันกลายเป็นน้ำที่มีรสหวานแต่ไม่ใช่หวานบาดคอนะมันเป็นหวานแบบปลาแรมปลาแรมที่ดีอ่ะ อืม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 ตบมือพี่บีมค่ะ เฮ้ยทุกคนมันคือการค้นพบบ๊วยกับน้ำเปล่ามันดีมากอยากให้ได้ลองอ่ะไหนใครกินบ๊วยกับอะไรบ้างเม้นมาบอกหน่อยและอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามนะบาย